มาจ้าวันนี้ก็มาเข้าครัวทำอาหารกันอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเกี่ยวกับหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองจ้าหน่อไม้ดองนี้นะคะสมพรนำมา ต้มก่อนนะคะ วันนี้จะแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ นี่จ้าไก่ก็สับเป็น ชิ้นๆแบบนี้แล้วนะคะ มีใบกะเพรานะคะ แกงหน่อไม้ดองวันนี้จะใช้กะทิกล่องนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องแกงเผ็ดจ้า ไปเลยค่ะเราไปเคี่ยวเครื่องแกงกันเลย นี่จ้าก็ใช้กะทินะคะเคี่ยวกับเครื่องแกงให้หอมเลย ก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะที่ทำกินกันเป็นประจำเลยจ้าสำหรับเมนูนี้ นี่นะคะเคี่ยวให้กะทิแตกมันแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ หอมมากๆเลยหอมกะทินะคะ วันนี้สมพรเสียงไม่ค่อยดีนะคะ คอแห้งเลยค่ะเมื่อวานไปสรงน้ำพระมา โดนน้ำโดนแดดนะคะเสียงก็เลย ออกจะแหบๆไปนิดนึงนะคะวันนี้ แล้วก็มากินหน่อไม้ดอง คงจะดีนะคะแสบคอเลย กินหอมมากๆเลยจ้า นี่นะคะไก่เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ นี่จ้าใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แกงหน่อไม้ดองสมพรก็ชอบกินมากๆเลย จะผัดเผ็ดก็ได้นะคะ อันนี้ใช้แกงดีกว่านะ อร่อยนะคะใส่กะทิ นี่นะคะใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะ แกงกะทิหน่อไม้ดองใส่ไก่ นี่จ้าเราก็เติมกะทิลงไปนะคะ วันนี้สมพรใช้กะทิครึ่งกล่องนะคะใส่ไม่หมด เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ นี่จ้า เติมน้ำเข้าไปนะคะ ก็รอให้เดือด เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย นี่ น่ากินมากๆเลยนะคะ เราก็ปล่อยให้เดือดนะคะ นี่จ้า เดือดแล้ว ชิมรส ขาดน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง นี่จ้า ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะคะ ตามความชอบเลยนะคะ หน่อไม้ดอง แกงกะทิ ใช้ได้แล้วจ้า ใส่ใบกระเพราลงไปเลย นี่จ้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูวันนี้จ้า น่ากินด้วยนะคะ นี่นะคะ หน่อไม้ดองใส่ไก่ หน่อไม้ดองอันนี้นะคะ สมพรก็นำไปต้มทีหนึ่งแล้วนะคะ เวลาแกงเราก็ไม่ต้องแกงนานนะคะ เพราะหน่อไม้สุกอยู่แล้ว เสร็จแล้วจ้า ตักใส่ชามเลย นี่จ้า น่ากินไหมคะ นี่สีสันสีสวยด้วยนะคะ ก็เชิญเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ ข้าวร้อนๆ อร่อยมากเลย คลิปหน้านะคะ สมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ